สวัสดีครับ คุณรู้จักขยะโลกไหมครับ มลพิษของโลก ตามมานี่ครับ นี่คือขยะของโลก นอนตาย นอนกินอย่างเดียว ไม่ทำเหี้ยอะไร
กระดุมก็ไม่ติดไอ้เหี้ย
มาครับ come on come on
เจ๊กจากเนี่ยตะวันเฮ้ย
นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ขยะครับ อันนี้เป็น
อาหาร
อะบาสเกตบอล
เฮ้ย
ประมาณนั้นครับ
และนี่คือขยะโลกของเรานะครับผม ซึ่งถ้ามันมีน้ำเนี่ย มันจะเป็นขยะครับ แต่ถ้ามันเป็นขวดเปล่าเมื่อไหร่ นั่นคืออาหารของคุณครับ แดกแดก
สวัสดีครับ ผมลูกศิษย์ทูแพ็กนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาศึกษาขยะโลกครับ นี่นะครับ คือผมจะมาบอกว่าขยะโลกนั้นมีผลต่อโลกมากแค่ไหน
เดี๋ยว
นะครับ
สิ่งที่น้องกินเป็นขยะโลกไหมครับ
ครับครับครับ
ขยะโลกมีผลต่อโลกยังไงครับพี่
อ่ามีผลต่อโลกอย่างนี้ครับ นี่ครับ ดูนี่นะครับ นี่คือตัวอย่างครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันอยู่บนพื้นดินอย่างนี้ มันจะส่งผลอันตรายต่อหญ้าครับ นี่ แล้วนำไปทิ้งครับ วิ่งมา เนี่ยครับอันดับแรกนะครับหยิบมือขวาครับเปลี่ยนไปมือซ้ายอ้อม
น้ำ
เอา
หลังหมุนตัว แล้วก็ดังลงไปเลยครับ
โอ เอ็ม จี
เอาไปครับ มานี่ครับ โอ้เห็นนี่ไหมครับ หยิบครับหยิบครับ นี่คืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ขยะโลกครับ
โอเคครับ
โอเคครับ เราวิ่งไปรถคัน
เดี๋ยวรถครับ รถครับ
นิสสัน
อันนี้คือขยะโลกไหมครับ
โลกคุณกวาลวี
นี่มาทางนี้ครับ ตามมานะ ตามมานะ อ่า แล้วเราก็ อันนี้ครับ เอาลอดขานะครับ
โอเคครับ
แล้วก็เลลงไปเลย
โอ้
ว้าว
เป็นการทิ้งขยะโลกที่ดีครับ
เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเราไม่ควรทิ้งขยะโลกนะครับ เพราะว่าถ้าเราทิ้งขยะโลกโลกจะกลายเป็นโลกนะครับ